สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้หวานก็ต้องมาอัปเดตอย่างด่วนๆค่ะกับเรื่องอัจฉริยะแห่งต้าหมิงนะคะ วันนี้มีใครเป็นเหมือนหวานบ้างเอ่ยวันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ตามหาเรื่องนี้อยากจะดูมากๆเลยค่ะ ก็แพลตฟอร์มที่เป็นเจ้าภาพคือไอฉีอีนะคะ แต่พอเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองอ่ะสรุปนะคะ เรื่องนี้ไม่ได้ออนไลน์ตามข่าวลือนะคะ ไม่ได้ on air เหมือนดังข่าวลือที่มีกันอย่างแพร่หลายบนอินเทอร์เน็ตในประเทศจีนเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่น่าจะมาแล้วล่ะ เพราะว่าโปสเตอร์ก็ออกมาเพียบ แล้วก็ตัวอย่างก็ออกมารัวๆเลยนะคะ แล้วก็มีคนพูดถึงเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะให้ on air กันแล้วนะคะ เพราะมันมีเพียงแค่ 12 ตอนเอง แล้วก็มีแฟนๆของคุณจางรั่วอินก็อยากที่จะดูผลงานของเขามากๆเลยค่ะนอกจากที่จะมีคุณจางรั่วอินแล้วนะคะ เรื่องนี้ยังมีคุณฉีเหว่ยซึ่งก็สวยมากๆ แล้วก็มีคุณหวังหยาง มีคุณอู๋กังค่ะ เรียกได้ว่ายอดฝีมือทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องไอ้The Knockdown นะคะ จบไปแล้วนะคะ ของทางไอฉีอีก็เริ่มต้นด้วยเรตติ้ง 9 แล้วก็จบด้วยประมาณที่ 7 จุดกว่าๆนะคะ เพราะว่าเรื่องราวค่อนข้างหนักหนาสาหัส เป็นเรื่องราวของการปราบคอร์รัปชันก็จะลดลงอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> เป็นปกตินะคะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เรื่อง The Knockdown เนี่ยมันจบไปทุกคนก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้ เพราะว่ามันจะได้เอามานะคะ อัจฉริยะแห่งต้าหมิงมันจะได้มาเหมือนกับชนกับยอดบุรุษพลิกคดีนะคะ แต่ถ้ามองไปตามด้านธุรกิจแล้วก็เป็นไปได้ที่จะไม่เอามาชนกันเนาะ เพราะว่าไอฉีอีก็เป็นหนึ่งในแขนงนะคะ เป็นหนึ่งในแขนงหนึ่งของบริษัทใหญ่ บริษัทใหญ่ก็คือ Tencent แล้ว Tencent เขาก็มีแบบว่าแบ่งแยกออกมาเป็นสาขาลูก มีไอฉีอีนะคะ มีแบบว่าทั้งพวก WeTV อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีซอยย่อยๆไปอีกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ รอชมกันว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนรอชมกันอยู่ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ เราก็ต้องมาพูดถึงเพื่อนๆได้ดูตัวอย่างหรือยัง น่าดูจริงๆเลยนะคะ ตัวอย่าง แต่อย่างว่าล่ะค่ะ ทีมของแสงสีเสียงก็จะเป็นแนวทะมึนทะมึนอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูลึกลับลึกลับไงสำหรับเรื่องราวของการสืบคดีอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับบทบาทของคุณจางลั่วอินนั้นก็คาดว่าคงจะไม่ให้มาสืบคดีสิวๆนะคะ น่าจะเป็นคดีที่มีความลึกลับลึกลับมากๆแล้วก็สังเกตนะคะว่าคนที่มีงานชุกกว่าพระเอก พระเอกคือคุณจางลั่วอินใช่ไหมคะ ก็น่าจะเป็นคุณอู๋กังนะคะ เห็นหลายๆเรื่องเลยนะคะ แล้วก็บทบาทก็เป็นบทบาทที่ต้องเป็นตัวเอกนะคะ ของแต่ละเรื่องด้วยสิคุณอู๋กังนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง The Knockdown เนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้ดูกันจะเห็นครอบครัวของเขาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภรรยานะคะ ก็ยังสาวยังสวยอยู่ แล้วก็ลูกชายก็มานะคะ หวานว่า ถ้าเกิดท่านสังเกตกันดีๆจะรู้เลยแหละว่าคนไหนเป็นลูกชายของคุณอูกังนะคะ หน้าตาคล้ายๆกันมากโดยเฉพาะจมูกค่ะ ตอนนี้เรื่องนี้นะคะเป็นกระแสตั้งแต่ยังไม่ on air เลยอะสำหรับเรื่องอัจฉริยะแห่งต้าหมิงหรือว่า Under the Microscope นะคะเพราะว่าผู้ที่มาเขียนบทละครให้เรื่องนี้ก็คือคุณหม่าโปยงนั่นเองค่ะซึ่งปกติแล้วเขาก็จะเขียนแต่นวนิยายนะคะก็มีเรื่องนี้ก็มาร่วมงานอย่างใกล้ชิดทีเดียวแต่จริงดีนะคะเพราะว่าเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยถ้าได้ผู้ที่แต่งนวนิยายมาเองอาจจะทำให้เราได้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะในการเอาแทรกเข้ามาในฉากแล้วทำให้คนดูเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้วต้นฉบับต้องการจะสื่ออะไรให้พวกเราดูนะคะนอกจากที่คุณหมาโป้ยงจะมาเขียนบทละครให้เองแล้วนะคะผู้กำกับก็คือคุณพานอันจือนั่นเองค่ะคุณพานอันจือนะคะท่านนี้ก็มีชื่อเสียงอย่างมากเลยค่ะสำหรับในตัวอย่างนั้นนะคะก็จะดูแล้วก็เป็นโครงเรื่องหลักในนวนิยายนั่นแหละค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องราว12ตอนที่เรื่องราวมันก็จะหมุนอยู่รอบๆของตัวพระเอกที่รับบทโดยคุณจางรั่วอินนั่นแหละนะคะ ก็คือพระเอกเนี่ยมีความเก่งในเรื่องของเลขคณิตค่ะแล้วก็บังเอิญว่าโอ้โหไปรู้เรื่องราวของภาษีนะคะภาระภาษีผ้าไหมซึ่งจริงๆแล้วมันต้องจ่ายเท่านี้แต่ว่าไม่ได้จ่ายนะคะอะไรอย่างนี้นะคะก็มีการคำนวณแล้วก็มีการหาหลักฐานเป็นหนังสือต่างๆซึ่งเรื่องราวมันไม่ใช่สิวๆว่าจะให้พระเอกเราเข้าไป สืบไปขอเอกสารต่างๆได้นะคะไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาก็มีฐานะเป็นแค่แบบคนธรรมดาเท่านั้นเองนะคะต้องมีคนที่มีอำนาจเป็นแบ็คให้เขาแล้วเขาถึงจะเข้าไปแก้ไขความยุ่งเหยิงในเรื่องราวได้ค่ะในเวลาเดียวกันนะคะเมื่อพระเอกของพวกเราสืบสวนคดีผ้าไหมเนี่ยเขาก็ได้ไปค้นพบความจริงเรื่องเกี่ยวกับการตายของพ่อแม่ของเขาด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ตายแบบปกติอย่างที่เขาก็สงสัยมาโดยตลอดว่าทำไมอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันมีความลับที่ซ่อนอยู่อื่นๆด้วยนะคะกรณีหลังจากคือมันจะเป็นเรื่องราวที่ทับซ้อน คดีทับซ้อนคดีทับซ้อนคดีค่ะซึ่งก็น่าจับตามองมากทีเดียวนะคะทำให้ผู้ชมอย่างพวกเราก็มีความอยากรู้อยากเห็นกับความซับซ้อนของตัวโจทย์ที่จะต้องแก้ไขแต่ว่ามันมีแค่12ตอนไงคะพวกเราแบบว่าจะได้รู้กันเร็วนะคะเพราะไม่ต้องรอนานค่ะ และแน่นอนว่าพอสืบขึ้นไปเรื่อยๆนะคะไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังคนที่เกี่ยวข้องอ่ะมันก็เป็นแบบว่าโอ้โหอยู่ในส่วนของที่เป็นราชวงศ์เลยค่ะดังนั้นนะคะมันก็เลยเป็นละครแนวนักสืบที่น่าสนใจมากๆเหมือนที่พวกเราชื่นชอบนั่นแหละเหมือนกับเรื่องที่เราได้เคยดูเรื่องอะไรนะความลับของราชวงศ์ถังอันนั้นก็มีความ มีความซับซ้อนอยู่ในตอนเริ่มนะคะ เรื่องราวในแนวนี้ได้รับความชื่นชมแล้วก็ติดตามดูกันแทบทุกเรื่องเลย เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่พวกเราอยากจะตามไปทุกๆตอนเลยนะคะโอ้ยนี่ก็รอให้ on air อย่างเดียวค่ะพร้อมมากแต่ว่าวันนี้นะคะหวานก็พอกลับมาถึงบ้านก็หาโน้นหานี่เลยค่ะเอ๊ะอยู่ไหนนะคะสรุปแล้วหาไม่เจอแล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะวันนี้มันมีคิวออนไลน์อะไรไหมนะคะก็ไม่มีนะคะก็เป็นอันว่าพวกเราก็ต้องดูยอดบุรุษพลิกคดีกันไปก่อนนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของอะไรนะ Choice Husband ใช่ไหมคะก็ดูได้เพลินๆเนาะแล้วนอกจากนั้นก็มีเป็นพวกซีรีส์สั้นๆนะคะที่ให้พวกเราคอยตามเก็บแล้วก็ท่านใดที่ยังตามเก็บไม่ทันนะคะกับเรื่องณที่สายลมรักพักผ่านนะคะสำหรับคุณหลิวอี้เฟยกับหลี่เซียนเรื่องนั้นนะต้องดูนะคะเป็น must ค่ะ must <laughs> must see เลยนะคะ must see ค่ะต้องดูนะคะสำหรับเรื่องนั้นเอาละค่ะหวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะและใครรอเรื่องนี้อยู่เหมือนกับหวานบ้างเอ่ยนะคะมีใครตามหาเรื่องอัจฉริยะแห่งต้าหมิงเหมือนหวานบ้างวันนี้นะคะสามารถจะคอมเมนต์มาคุยกับหวานได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานใหม่ใน episode ถัดไปสวัสดีค่ะ